สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวสปป.ลาว สมาคมทุเรียนไทยจะใช้รถไฟลาวจีน เพื่อขนส่งทุเรียนไปยังประเทศจีน แทนการขนส่งด้วยเครื่องบิน หลังจากรถไฟลาวจีนเปิดใช้อย่างเป็นทางการ จากเพจข่าวลาวยูทเรดิโอก็มีชาวสปป.ลาวได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหม ว่าระบบการศึกษาของประเทศที่เจริญแล้วทำไมเขาถึงเน้นไปที่จินตนาการ วิสัยทัศน์และความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เพราะเขาจะรู้ล่วงหน้าเลยว่าจะต้องทำอะไรก่อน เพื่อให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุด มีแต่ประเทศลาวนี่แหละ รถไฟวิ่งผ่านประเทศตัวเองแท้ๆ แต่ไม่รู้จะเอาอะไรไปขาย คอมเมนต์ต่อไป ประเทศลาวของเราปลูกทุเรียนไม่ได้หรือทำไมไม่ศึกษาเรียนรู้วิธีการปลูก เพื่อจะได้ส่งออกก่อนเขา แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ที่ประเทศของเราก็ปลูกได้ ตอนนี้ก็เริ่มปลูกกันแล้ว แต่ต้องรออีก สี่ห้า ปี ถึงจะมีทุเรียนส่งออกไปประเทศจีน คอมเมนต์ต่อไป เราต้องขึ้นภาษีนำเข้าทุเรียนไทยให้สูงขึ้น เพื่อให้นักลงทุนต่างชาติหันมาปลูกทุเรียนในลาวแทน ซึ่งเราจะได้ผลประโยชน์มากกว่าเป็นแค่ทางผ่านสินค้า อย่าลืมนะ ประเทศจีนเป็นตลาดส่งออกทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ใช่ รถไฟก็เป็นรถไฟลาว หนี้สินจากการกู้เงินมาสร้าง ลาวก็เป็นหนี้เองและก็ต้องใช้หนี้เองด้วย แต่ผลประโยชน์ที่ลาวได้จากรถไฟน้อยมาก คอมเมนต์ต่อไป ถึงเวลาแล้วที่ลาวต้องเอาคืน เพราะที่ผ่านมาสินค้าของลาวผ่านไปไทย ต้องจ่ายภาษีแพงมาก คอมเมนต์ต่อไป อ่านจากความคิดเห็นของกูรูทั้งหลาย มีแต่ตำหนิประเทศนั้นประเทศนี้ แต่ไม่ดูตัวเอง ทำไมไม่คิดว่าจะทำอะไรผลิตอะไรเพื่อส่งออกไปขาย แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ใช่ หันกลับมาดูตัวเองว่าทำอะไรได้บ้าง ที่เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ และทำไมเราถึงทำไม่ได้ ทั้งที่ลาวก็มีอะไรที่ใกล้เคียงกับไทย แต่ที่ผ่านมาคนลาวมักจะพูดว่าผลิตเองมันแพงซื้อเขาถูกกว่า ทำไมถึงมีความคิดกันแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไป รัฐบาลควรศึกษาวางแผนและส่งเสริม ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากรถไฟลาวจีนยังไงให้ได้ผลประโยชน์สูงสุด ก่อนเริ่มมีนโยบายที่จะสร้างด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อไป อยากให้ประเทศลาวเป็นได้แค่ทางผ่าน อยากให้รัฐบาลส่งเสริมเกษตรกรลาว ให้ปลูกผลไม้ที่ไทยส่งออกไปจีน ลาวจะได้มีผลไม้ส่งออก และเพิ่มความมั่นคงทางด้านอาหารด้วย คอมเมนต์ต่อไป จริงแล้วลาวน่าจะเป็นพ่อค้าคนกลางนะ ซื้อทุเรียนจากไทยแล้วไปขายให้จีนต่อ มันถึงจะได้กำไรมากกว่าเก็บค่าผ่านทาง คอมเมนต์ต่อไป เก็บภาษีนำเข้าและส่งออกสินค้าจากไทยและจีนให้สูงขึ้น เพื่อไม่ให้ลาวเป็นเพียงแค่ทางผ่าน คอมเมนต์ต่อไป ลาวไม่มีแผนที่จะส่งสินค้าอะไรออก คอยเก็บแค่ค่าผ่านทางเท่านั้น คุ้มไหมกับหนี้ก้อนโตที่สร้างรถไฟ คอมเมนต์ต่อไป ต่อไปเมื่อรถไฟลาวจีนเปิดใช้อย่างเป็นทางการ คนลาวก็จะได้แค่นั่งมองไทยและจีนขนส่งสินค้าไปมา คอมเมนต์ต่อไป เก็บภาษีสินค้าที่ผ่านประเทศลาวให้สูงขึ้น อย่างน้อยต้นทุนการขนส่งสินค้าทางรถไฟก็ยังถูกกว่าทางเครื่องบิน คอมเมนต์ต่อไป ใจเย็นๆพี่น้อง ถึงแม้เราจะไม่เก่งเรื่องค้าขายเหมือนเขา แต่เราก็ได้ค่าผ่านทางจากพวกเขา เปิดถนนระหว่างประเทศผ่านลาวให้มากขึ้น คอยเก็บค่าผ่านทางก็ได้เงินเช่นกัน ส่วนการค้าขายกับจีน ก็มีข้าวที่เราส่งออก และมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นทุกปี คอมเมนต์ต่อไป ประเทศลาวเป็นได้แค่ทางผ่าน เขาได้ประโยชน์เต็มๆ เราควรมีส่วนได้มากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อไป ฝากคำถามถึงรัฐบาลลาวว่า ลาวสามารถส่งออกสินค้าไปจีนและไทยได้กี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสินค้าที่ไทยส่งไปจีน และจีนส่งมาไทย โดยใช้ลาวเป็นทางผ่าน คอมเมนต์ต่อไป ดูว่าสินค้าเกษตรที่จีนซื้อจากไทยมีอะไรบ้าง แล้วเรามาปลูกเองและส่งออกเอง คอมเมนต์ต่อไป ทำไมความคิดเห็นของนักวิชาการทั้งหลายในโพสต์นี้ มีแต่เถียงกันไปเถียงกันมา ไม่มีสาระอะไรเลย คอมเมนต์ต่อไป ผลประโยชน์จีนและไทยได้ ส่วนลาวเสียประโยชน์เต็มๆ แล้วจะสร้างมาทำไมรถไฟ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ อย่างน้อยเราก็ได้ภาษีทั้งนำเข้าและส่งออก ได้สองต่อเลยนะ คอมเมนต์ต่อไป ไม่ต้องกลัว ถึงเราไม่มีผลไม้ส่งออก แต่เราก็มีไฟฟ้าเป็นสินค้าส่งออก แต่แปลกใจว่าทำไมราคาไฟฟ้าในประเทศลาวถึงแพงจัง คอมเมนต์ต่อไป เมื่อเรามีระบบขนส่งระหว่างประเทศที่มีประสิทธิภาพ ทำไมรัฐบาลไม่ส่งเสริมให้ประชาชนผลิตสินค้าเพื่อการส่งออกล่ะ มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ เห็นและเข้าใจแล้วหรือยังว่าจีนสร้างรถไฟเชื่อมอาเซียนเพื่ออะไร เพื่อเอาสินค้าของตัวเองมาขายในอาเซียน และนำสินค้าของอาเซียนไปขายในจีน แต่เราต้องมาเป็นหนี้ก้อนโตในการกู้มาสร้างรถไฟให้จีน นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวสปป.ลาว ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ